ยอมรับว่า เครียดบ่เคยเฮ็ดซัวกับไผค่ะตรงๆแต่ที่จริงเราก็ไม่ได้ทำอะไร มันจะในความซื่อสัตย์ว่าเราไม่ได้ไปเกินเลยอะไรกับใครนะเฮาก็ฮู้อยู่แก่ใจเฮาว่าเราไม่ได้ไปเลวอะไรขนาดนั้น
เรียกได้ว่าเหมือนจะจบแต่ก็ไม่จบค่ะ หลังจากที่พ่อก้านนะคะพ่อของแพรวพราวแสงทองหมอลำชื่อดังได้ไลฟ์สดพูดพาดพิงถึงบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อดีตลูกเขยนะคะที่บอกว่าถึงจุดนี้ได้เพราะแพรวพราวรวมทั้งไม่ใช่ลูกผู้ชาย หากไม่ยอมไปงานที่รับผิดชอบร่วมกัน ทั้งที่สัญญาว่าจะช่วยเหลือตลอดค่ะโดยพ่อของแพรวพราวแสงทองนะคะได้เผยว่าอาจเป็นคำที่เห็นแก่ตัวสักหน่อย กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ถ้าแพรวไม่รับก็ไม่ได้ยืนในจุดที่โด่งดังขนาดนี้ ได้ยินมาว่าบิ๊กไม่ไปขึ้นเวทีงานที่รับไว้ ถ้าไม่ไปจริงๆ ก็เป็นคนไม่มีน้ำใจ ไม่ใช่ลูกผู้ชายที่แท้จริง ไม่รับผิดชอบร่วมกัน เขาสัญญาว่างานที่รับไว้เนี่ยจะไปช่วยตลอดก็ไม่สมควร ถ้างานหน้าไม่ได้ไปเนี่ยก็ไม่ว่ากัน แต่งานที่รับไว้ก็รับผิดชอบร่วมกัน ก็ให้ตรงกับที่สัญญาไว้ นี่คือความคิดเห็น ถ้ารับงานไปแล้วไม่ไปแสดงเจ้าภาพจะไม่ยอม ต้องรับผิดชอบถึงเป็นลูกผู้ชายที่แท้จริง เขาพูดจะไปเดินหน้าอย่างเดียวจะไปสร้างบ้านที่อุดรก็ไม่เป็นไร ทำอะไรก็ขอให้มีความสุขค่ะ
เป็นคำที่เห็นแก่ตัวจักหน้อยนะครับ แต่ช่วงเกิดเหตุการณ์ที่แรกเพิ่นก็ยังว่าเพิ่นมาอยู่นี่แต่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างนะครับเพิ่นว่านะครับก็ถือว่ามันบ่แม่นนะครับเพราะเพิ่นเฮ็ดสร้างผู้ใดก็เฮ็ดเบิดเนาะนะครับพี่น้องไปอยู่ไสก็เฮ็ดหั่นล่ะนะครับตีความหมายมาคือจังปัญหาผู้เดียวจังซี่ นะครับแต่ว่าก็บ่สมควรก็ต้องหานำกันนะครับก่อนจะมาอยู่จุดนี้นะครับก็ย้อนไผเนาะพี่น้องเนาะ นะครับคันแพ้วบ่รับรองว่าบ่ได้มาอยู่ในยืนในจุดนี้ที่โด่งดังถึงขนาดนี้นะครับพี่น้อง แต่ว่าได้ยินป้าแจ๋วว่านะครับก็ว่าบิ๊กก็จะบ่ไปขึ้นเวทีนำนะครับงานที่รับไว้นะครับถ้าบ่ไปจริงๆก็ถือว่าเป็นบุคคลที่บ่มีน้ำใจเนาะพี่น้องเนาะเป็นลูกผู้ชายนะครับบ่แท้จริง นะครับเพราะว่างานรับผิดชอบร่วมกันพี่น้องมาโพสเลยเด้อพี่น้องก็ว่างานที่รับไว้จะไปช่วยตลอด นะครับเพิ่นสัญญามาว่าจังสั่น แต่ว่ามากลับผิดนะครับก็ที่ว่าบ่สมควรเนาะพี่น้องเนาะนะครับถ้างานหน้าต่อไปก็บ่ได้ว่ากันเนาะนะครับแต่ว่างานที่รับไว้นะครับก็ต้องรับผิดชอบร่วมแน่คันว่ารับผิดชอบลูกรับผิดชอบทุกสิ่งอย่างแต่ว่าขอแยกอยู่ไผอยู่มันก่อนจังสินะครับ ก็ให้มันตรงตามสเปคที่สัญญาไว้เนาะ
ขณะที่แฟนคลับต่างสงสารผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะหลังได้ยินพ่อการไลฟ์สดแบบนี้ค่ะ ส่วนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะก็เดินหน้า move on พาลูกเนี่ยไปเที่ยวมาลดีฟพักผ่อนสบายใจ แต่ภายหลังนะคะมีข่าวดังกล่าว Facebook ของบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะก็ได้โพสต์ข้อความฟาดกับที่ว่าผมชื่อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับทำ YouTube เนี่ยมา 8-9 ปีแล้วครับเผื่อใครจะไม่รู้พร้อมอีโมจิหัวเราะน้ำตาเล็ดนะคะ ก่อนที่ล่าสุดค่ะแพรวพราวแสงทองนะคะจะออกมาไลฟ์สดหลังจากไปเที่ยวที่สปป.ลาวกับลูกชายน้องเกียวโตนะคะโดยในช่วงหนึ่งของคลิปค่ะเจ้าตัวนะคะก็ได้เผยว่าขอบคุณทุกๆคนนะคะกว่าจะผ่านมาได้ 4-5 วันยอมรับว่าเครียดแต่เราเนี่ยต้องมีสติในการพิจารณาว่าในเมื่อมันเกิดแล้วเราจะแก้มันยังไงเราจะผ่านมันไปยังไงซึ่งมันเป็นเรื่องที่ยากมากยากคือเข้าใจบ่เฮาเนี่ยต้องทำงานทุกวันแล้วเราเนี่ยจะผ่านมันไปได้ยังไงเราจะผ่านข้ามดราม่าไปได้ยังไงหนักแล้วก็ยากแต่ตอนนี้ก็โอเคขึ้นแล้วเราต้องทำให้ได้เราต้องเข้มแข็งทั้งที่ใจเราเนี่ยมันอ่อนแอมากมันไม่มีชิ้นดีเลยแหละมันจะไปต่อยังไงแล้วเราไม่รู้ว่าดราม่าวันแรกที่คนแอนตี้เราคนในเกลียดเราเราขึ้นเวทีจะเจออะไรวะเราก็ภาวนาแค่ว่าอย่างน้อยๆเราก็ไม่เคยเบียดเบียนใครไม่เคยเอาเปรียบใครไม่เคยทำชั่วกับใครเอาตรงๆไม่เคยไปทำชั่วกับใครเราก็ภาวนาในใจอย่างน้อยเราก็มีความดีที่เคยสร้างมาสะสมมาขอให้มันเป็นเกราะป้องกันเรานะคนก็จับตามองนะว่าเราเนี่ยจะผ่านไปได้ยังไงอีนี่จะทำยังไงแต่ที่จริงเราก็ไม่ได้ทำอะไรเราก็มั่นใจในความซื่อสัตย์อย่างน้อยค่อยก็มีความซื่อสัตย์ในส่วนที่เราเนี่ยไม่ได้ไปเกินเลยกับใครเรามีความซื่อสัตย์กับลูกกับผัวเรารู้อยู่แก่ใจว่าเราไม่ได้เลวอะไรขนาดนั้นเราก็ต้องบอกว่าเราต้องมีสติทั้งที่ตอนนั้นสติแตกแต่ก็พยายามสตินะลูกนะ แล้วถ้าเราเนี่ยจะพูดอะไรที่รุนแรงไปณตอนนั้นที่เราเนี่ยไลฟ์สดเราพยายามจะพูดอธิบายว่ามันเป็นแบบนี้นะแบบนี้นะมันเหมือนเขาเนี่ยพูดไปอย่างเงี้ยแล้วทุกคนเนี่ยก็เข้าใจว่ามันเนี่ยไปมั่วผู้ชายไปนอนกับผู้ชายคือที่จริงเนี่ยเราอยากอธิบายแต่ในตอนนั้นคำพูดของเรามันไม่ได้มีน้ำหนักอะไรเลยเราพูดอะไรไปมันก็ไม่มีใครเชื่อแต่เราก็พูดไปตามความจริงที่สถานการณ์มันเป็นแบบนี้แต่ก็แน่นอน 99% เขาก็เกลียดเราไปแล้วแหละ
ไม่ไปทำงานหรือไปเที่ยว ไม่ไปเที่ยวค่ะ ปกติเรา งดรับงาน3 มื้อแม่นบ่ว่าจะไปเที่ยว มันดีก็ผัวทริปสวีทสถานที่ในฝัน แต่ก็ล้มเหลว <laughs> ไม่เป็นไรนานิตาไปแทนคุณแม่แล้ว เราก็เลยมาเที่ยวฝั่งสปป.ลาว พอสิผ่านมาได้ที่หามือมาหัน ยอมรับว่า เครียดเครียดแต่ว่าแต่เราต้องมีสติ เราต้อง เข้าตรงนิ่งแล้วเขาต้องมีสติในการพิจารณาว่าในเมื่อมันเกิดแล้ว เราจะแก้มันยังไง เราจะผ่านมันไปยังไง ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ยากมาก ยาก ยากแห้งเลยครับ คือเข้าใจว่าเขาต้องเหตุงานทุกมือ ที่เราต้องทำงานทุกวันแล้วเราจะผ่านเรื่องนี้มันไปได้ยังไงผ่านจุดนี้ไปได้ยังไง เราจะข้าม ผ่านดราม่าไปได้ยังไงสินะมัน โอ้ หนักแล้วก็ยาก
เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เดี๋ยวมันก็จางลง
แต่ตอนนี้ก็คือก็โอเคขึ้นมากแล้ว
ขอบคุณกำลังใจนะคะ
เหมือนกับ เหมือนเขาต้องเฮ็ดงานนะจ๊ะ นี่เหมือนเราต้องทำงานเหมือนแบบว่าเมื่อแรกเนาะ ที่มันเกิดปัญหามันบอก แล้วเขาต้องออกงาน มันมีความรู้สึกว่า เขาบ่มีเวลาที่จะมานั่งเครียดจนบ่เป็นอันกินอันนอนหรือว่าบ่เป็นอันเฮ็ดงาน เพราะว่าเขากับแน่บางหน้าลูกน้อง ทีมงาน องค์กรทำไมชอบถึงพูดทำไมชอบพูดถึงองค์กร ฉันทำงานเลี้ยงลูกฉันก็ต้อง อาศัยองค์กรในการทำงานไหม เขาก็ต้องประคับประคองทุกอย่าง
เราไม่สามารถทำงานคนเดียวได้
ใช่อีกอย่างหนึ่งก็จะเฮ็ดงานเลี้ยงลูกก็ต้องอาศัย การทำงานแม่นบ่ ถ้างานเราล้ม
ทุกอย่างล้มหมด
แล้วถ้าเกิดเราล้ม ถ้าเกิดเราไม่ลุกเราไม่เข้มแข็ง
ลูกน้องกับโต๊ะงาน
ลูกน้องก็สิเราจะอยู่จังได เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง เฮ้ยยากนะแต่เราต้องทำให้ได้แล้วเราต้องเข้มแข็ง ทั้งที่ใจเรามันอ่อนแอมาก ทั้งที่ใจเฮานี่มันแบบว่าเฮ้ยมันบ่มีชิ้นดีเลยแหละมันจะไปต่อยังไงมันจะแบบ แล้วเราไม่รู้ว่าดราม่าที่มันเจอวันแรกอะที่เราแบบ คนแอนตี้เฮาคนสร้างเฮา เฮาขึ้นเวทีเฮาจะเจอหยังวะเราจะเจอแบบ คนที่แบบว่าอารมณ์รุนแรงหรือเปล่าที่มันอินมากแล้วมันไม่ได้แบบว่าบ่ได้เบิ่งแบบ เหตุผลบ่ได้ฟังเหตุฟังผลบ่ได้สนใจอีหยังทั้งสิ้นนะว่าดูข่าวแล้วกูเกลียดมันอย่างประมาณนั้นสินะ อาจจะมาก่อกวนเฮาหน้าเวทีอย่างนี้นะ
แต่กับบ่มีเนาะ
แต่ก็ไม่มี ก็ถือว่าเฮากับภาวนาในใจแค่ว่าอย่างน้อยๆเราก็ไม่เคยไปเบียดเบียนใครบ่เคยไปเอาเปรียบผู้ใด ไม่เคยไปแบบว่า บ่เคยเฮ็ดซัวกับไผอะตรงๆเฮาก็บ่เคยไปซัวกับไผ เราก็ภาวนาในใจว่าขอให้ความดีที่ อ่ะอย่างน้อยๆเราก็มีความดีที่เราเคยสร้างมาสะสมมา ขอให้มันเป็นเกราะป้องกันเรานะอะไรเงี้ย ก็คิดถึงหน้าแม่เทพ ก็คิดถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮาเฮ็ดมาเฮาบ่เคยซัวกับไผจังซี่นะพี่แต่มันก็ผ่านมา ทั้งหมดแล้วเนี่ยคือ ลูกน้องให้น้ำเบิดวง มันจะผ่านเรื่องนี้ไปได้ยังไงอีนี่มันสิเฮ็ดจังใดแต่ที่จริงเราก็ไม่ได้ทำอะไร
เราก็ดำเนินชีวิตเราเหมือนเดิม
เราก็มั่นใจในความซื่อสัตย์อย่างน้อยก็มีความซื่อสัตย์ในส่วนที่ว่าเราไม่ได้ไป เกินเลยอะไรกับใคร เฮายังมีความซื่อสัตย์กับลูกกับผัวอยู่อย่างน้อยเฮาก็ฮู้อยู่แก่ใจเฮาว่า เราไม่ได้ไปเลวอะไรขนาดนั้นนะเฮาก็คิดแต่ว่า เรามีสติดีกว่าเรามีสติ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 ทั้งที่ตอนนั้นคือสติแตก ทั้งที่ตอนนั้นคือสติแตกแต่คือพยายามแบบ สตินะลูกนะลูกนะลูกนะ ถ้าเขาสิบอกอีหยังรุนแรงไปณตอนนั้นคือเราที่เราไลฟ์สดเราอยากพูดเราอยากอธิบายว่ามันเป็นอย่างนี้นะโมเมนต์ว่าเหมือนกับเขาพูดไปอย่างเงี้ยแล้วทุกคนก็เข้าใจว่าอีนี่มันไปมั่วผู้ชายหรือมันไปนอนกับผู้ชาย แต่ที่จริง เขาอยากอธิบายแต่ตอนนั้นคำพูดเรามันไม่ได้มีน้ำหนักอะไรเลยแล้วเราพูดอะไรไป มันก็ไม่มีใครเชื่อแต่เขาก็บอกไปตามความจริง ที่สถานการณ์มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แต่แน่นอนแหละ99% ก็คือเขาก็ เกลียดเราไปแล้วแหละ จังสินะ แต่ณตอนนั้นนะคือลูก ถ้าเกิดว่าเราพูดไปแล้วเราไปทะเลาะกันสาดกันไปกันมา แม่สาดอย่างเงี้ยพ่อสาดมาอย่างเงี้ยแม่สาดไปแบบนั้นพ่อพูดแบบนี้แม่พูดแบบนี้ โตมาลูกก็จะไม่เห็นคลิปว่าพ่อแม่แบบทะเลาะกัน ด่ากันบ่จบบ่สิ้น ก็ขอให้มัน เลวไหลเฉพาะสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วกับพ่อแค่นั้น อันนี้คือในความคิดของคนที่เป็นแม่นะคะ แต่ตอนนี้ก็โอเคนะ
ถ้าเวลามันเย็นลงตอนนี้ก็คุยดีเนาะเมื่อวานก็คุยกันดีอยู่
ตอ นนี้สถานะตอนนี้ก็โอเคนะถามว่า ต่างคน ก็ทำงานไป ก็โฟกัสที่ลูกไป ไม่ต้องไปเร่งรัดอะไรก็คือถอยออกมาคนละก้าวแล้วทำให้เรารู้ว่าเขายังฮักเขาบอเขายังฮักเขาบอ แล้วเราคิดว่าการถอยออกมาเนี่ยมันจะทำให้เราเห็นอะไรหลายๆอย่างนะ
ตอนนี้คือต่างฝ่ายต่างเย็นแล้วเมื่อวานพ่อบิ๊กก็โทรมาเนาะ ก็ดี ก็คุยกันดีอยู่นะ ก็ไม่ได้มีอะไร
ก็ไม่มีอะไรก็ปกติอยู่
ก็คุยกันดีๆปกติอยู่
คุณพ่อก็โสดคุณแม่ก็โสดนะ คุณพ่อก็โสดคุณแม่ก็โสด ใครจะจีบใครนะ
เกียวให้แม่จีบพ่อไหมครับ เกียวให้แม่จีบพ่อไหมครับ
แม่ไม่จีบนะแม่เป็นผู้หญิงแม่ไม่จีบผู้ชายนะ
อ้าวเหรอ งั้นเกียวบอกพ่อมาจีบแม่ได้ไหมครับ เกียวไปบอกพ่อมาจีบแม่ได้ไหมครับผม
คือเป็นมันน่าสิจะกินนม
เกียวบอกพ่อมาสู่ขอแม่นะครับผม
กินข้าวแล้วก่อนกินนม แต่ว่าก่อนกินข้าวก็กินนมเลย
ก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้นะคะจะจบลงยังไงค่ะ จะมีประเด็นดราม่าผุดขึ้นมาอีกไหมนะคะ ยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไป บอกเลยว่าทาง TOP DARA นะคะไม่พลาดจะนำมาอัปเดตอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ